สวัสดีครับ FC ครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 24 นะครับ สำหรับวันนี้น้องต้นข้าวก็มีคิวทำการแสดงนะครับ งานมินิคอนเสิร์ตโดยสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ห้องประชุมบุษราคัมลานโปรโมชั่นชั้น1หน้า KFC ชั้น1โรบินสันนะครับ กาญจนบุรีนะครับพี่น้อง โรบินสันกาญจนบุรีนะครับ ก็ไปให้กำลังใจน้องต้นข้าวได้นะครับพี่น้อง แต่ที่แน่ๆวันนี้มีไลฟ์สดแน่นอนครับ หลังจากงาน วันที่ 22 น้องก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ ก็เนื่องจากเป็นสิทธิ์ของเจ้าภาพนะครับพี่น้อง แต่วันนี้ ก็ติดตามได้นะครับ ช่อง เฮียหมูสตาร์วาไรตี้นะครับ แล้วก็ช่องแมงกะบี้นะครับพี่น้อง ครับสำหรับน้องต้นข้าวก็วันที่ 23 น้องก็ได้พักผ่อนนะครับ ก็คือได้ทำกิจกรรมกับครอบครัวนะครับ ก็เป็นภาพที่อบอุ่นนะครับสำหรับ น้องต้นข้าว วันนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องพลังเสียงนะครับพี่น้องเพราะว่าน้องได้หยุด2 วันแล้วครับพี่น้องวันนี้ฟิตเต็มร้อยแน่ๆครับพี่น้องเอ้ย นักร้องศิลปินหลายๆคนนะครับเมื่อทำงานมากๆก็จะทำให้ เสียง สึกหรอลงไปนะครับ ทำงานติดต่อกันเป็นระยะเวลานานนะครับพี่น้อง น้องต้นข้าวได้พัก2 วันแอดมินก็ดีใจด้วยนะครับวันนี้น้องก็คงจะได้กลับมา แข็งแกร่งแล้วก็ฟิตเต็มร้อยอีกเช่นเคยนะครับพี่น้อง แอดมินก็ได้อัปเดตคิวงานของน้องต้นข้าวนะครับ ไม่ใช่แค่เดือนหน้านะครับพี่น้องยาวถึงสิ้นปีและปีหน้านะครับตอนนี้ก็มีโปรแกรมงานของปีหน้าทยอยออกมาแล้วนะครับสำหรับน้องต้นข้าวปี 79นะครับพี่น้องเลยก็คือเริ่มทยอยออกมาเรื่อยๆแล้วนะครับ สำหรับงานปีหน้าของน้องต้นข้าว นับวันกระแสของน้องต้นข้าวก็ ไม่ได้ลดลงเลยนะครับมีแต่จะพุ่งแรงขึ้นเรื่อยๆก็ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่เข้าไป ติดตามน้องแล้วก็เป็นพลังแรงเชียร์แรงใจให้น้องได้พุ่งแรงต่อไปนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ FC ครับ อย่าลืมช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับข่าวชาวบ้านครับพี่น้องเลยรู้สึกว่ายอดวิวแอดมินต่ำเตี้ยเลียดินเหลือเกินนะครับ ก็ฝาก FC ทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับพี่น้อง ส่วนวันที่ 25 นะครับก็ วัดท่ากระบือนะครับกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครเด้อพี่น้องวันที่ 25 ก็เป็นงานใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มงานแล้วนะครับเพราะงานเขาเริ่มตั้งแต่วันที่ 22 นะครับ ส่วนวันที่ 27 28 นะครับ ส่วนวันที่ 26 27 นะครับ ขออภัยด้วยครับ 26 27 น้องต้นข้าวก็ยังไม่ได้ลงโปรแกรมงานนะครับ ก็คอยอัปเดตที่เพจของน้องนะครับ สุปรียานะครับ ต้นข้าวสุปรียา วันนี้แอดมินก็แวะเวียนมาพูดคุยกับ FC เพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆนะครับ แอดมินก็มีธุระครับ วันนี้ต้องเดินทางเข้าโคราชนะครับ พี่น้อง ตอนนี้ในโคราชก็มีงานเช่นกันนะครับ โคราชฟู้ดเดอร์ โคราชฟู้ดเดอร์นะครับ ก็คือมีศิลปินดารามาจัดรายการอาหารกันครับ FC ที่ผ่านไปผ่านมาอยากแวะก็ได้นะครับฟู้ดเดอร์นะครับ หน้าศาลาการจังหวัดนครราชสีมานะครับ พี่น้อง ใครที่ชอบอาหารการกินก็สามารถแวะมาชิมได้นะครับสำหรับแอดมินก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง